อันนี้ก็เป็นโซนฝั่งตลาดนัด ตอนนี้ก็แม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็มา กำลังตั้งร้านตั้งหยังกันอยู่ ผมก็เข้ามาก่อนตลาดสิเปิด ช่วงนี้เป็น ช่วงที่จังหวัดเชียงใหม่เขาเปิดให้ ขายตลาดนัดได้ 2 มื้อแล้ว มื้อนี้มื้อที่สองแล้ว
10 บาทเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวตอนกลับผมจะมาแวะ อันนี้ถุง10 บาทนี่ นะพ่อ15โอ้ เยอะมากเลยอ่ะ ของค่อย
สินค้าในตลาดนัดก็สิมีหลากหลายอย่างนะครับ เทิงผัก เทิง ไข่ บักหุ่ง บักหอย ก็ว่ากันไป บักเขือ มีเยอะแยะ บรอกโคลีก็มี ส่วนพวก อาหารพร้อมทานก็จะมีพวกน้ำหวาน น้ำใบบัวบก สมุนไพรต่างต่างเนาะ แล้วก็ ผัดหมี่ หมูทอด อาหารป่า ไข่มดแดง หลายหลายอย่างมีเยอะแยะ ผู้ใดอยากจับจ่ายใช้สอยก็เข้ามาเลือก หาซื้อได้ที่กาด วัดพระตำหนัก กาดวัดตำหนัก ทางเข้ามันก็สิอยู่ซอยตรงข้าม ขนส่งแม่เหียะ เรามาจากหางดงนี่ก็ เราก็สิ เลี้ยวตรงข้ามขนส่งได้เลย ส่วนเรามาจาก เชียงใหม่เราก็ ฮอดขนส่งเราก็เตรียมเลี้ยวได้เลยครับ ตรงยูเทิร์นนั้นพอดี หลังจากนี้ผมก็สิไปนำหาหมู่ซะก่อน เพราะว่าผมหาหมู่ยังบ่ทันได้พ้ออยู่ว่า แกมาตั้งร้านอยู่ไสเนาะ เดี๋ยวก็จะไป พ้อกันที่ร้านหมู่ผมพอดีก็นี่แหละนัดเขากันไว้
นี่ย่างหาปีเตอร์ ย่างหาปีเตอร์บ่เจอ สงสัยต้องโทรหารอบสองแล้ว
โดนเต้าหวยมาเปิดวางแคมเพราะไม่ได้ขาย
<laughs> สงสัยคนละวัดซะละมั้ง บ่เจอปีเตอร์เว้ย เจอมันแล้วเจอมันแล้วมันอยู่แถวๆนี้แหละ ก็ว่า หาจนรอบ อยู่ในมุมนี่เอง
มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียว เดี๋ยว ไอ้นี่ถามลุงอยู่ว่ามันจะมาก่อน
ใช่เหรอ
มันบอกมันประชุมอยู่ไม่ไป
เอ้าไอ
<laughs> แล้วมึงจะถามกูทำไมแล้วมึงไม่มา กวนตีนนะมึงอ่ะกวนตีน <laughs> มึงไม่มาแล้วมึงจะถามกูซักว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
สุดท้ายไม่มา
แต่มันบ่มา แต่ลุงเห็นผักแล้วผักถูกๆทั้งนั้นเลยอ่ะให้ได้ขนาดเลยอ่ะ ลุงว่าลุงเอากระเป๋าใบเล็กมาเกินไปละ คราวหลังต้องเอาอะไรนะกระสอบปุ๋ยมาละ
ไม่ที่เอกสอบที่โรงแรมเขาแจกให้มึงก่อนนะลุงจำได้ไหม
กระสอบ
กระเป๋าอ่ะ
กระเป๋าสะพายเหรอ
ใช่ใช่ กระเป๋าเนี่ยดูดีใหญ่
ไหนโฟมที่สั่งไว้อ่ะ
ผมเก็บให้ลุงละเดี๋ยวไม่รู้วางตรงไหนเนี่ยหาให้
หาให้อ่ะ
ใช่ เก็บละ
ลุงจะเอาอะไรบ้างมาที่ขาดเกินอยู่ตอนนี้ที่ขาดไม่ใช่ขาด มันมีผงซักฟอกลุงมี แล้วผมก็ได้ของครบแล้ว คิดตั้งนานของแค่นี้ แป้งที่หายากที่สุดใน3โลกแป้งแค่ แต่ยักยาง วะ 1 2 3 4 5เรียกเป็นชั่วโมงครับผม ของหาอย่างเรียกเป็นชั่วโมง ลืมอย่างเนี่ย คือบ่ออกเนี่ยยามมันเสียคือบ่ออก ขัดไปฮอดห้องแล้วโอ้อันนั้นก็บ่มีอันนี้ก็บ่มีแล้วบ่เข้าใจเจ้าของคือกัน ตอนนี้ ว่าจะจดมาก็บ่ได้จดมาไง แต่โอ้พ่อค้าดูพ่อค้านะครับพ่อค้าเขาเป็นจริงเป็นจังมาก ออกจากงานประจำแล้ว เขายังมีธุรกิจส่วนตัวแต่ผมออกจากงานประจำผมก็นอนเป็นธุรกิจหลักครับ บอกไอ้บิ๊กมามึงก็ไปดูอ้ายเขายากอะว่าเนี่ยเขายากใดมึงนี่ กูชวนมึงไปดูกิจการ การทำมาหากินอะมึงบ่ไป บอกบ่ไปพี่ <laughs>
หลังจากซื้อของใช้เรียบร้อยแล้วก็ ไปหาซื้อของกินบัดนี้ ก็เลยกลับมาซื้อ บักแตงกับซื้อบักเขือเทศ เพราะบอกเพิ่นไว้แล้วว่า สิกลับมาซื้อนำเพิ่นถุงละ10 บาท ถุงบักใหญ่ บักเขือเทศก็ดาย บักแตงก็ ถุงบักใหญ่หนึ่งถุงละ15 บาท เสร็จจากนี้ก็สิเลยไปซื้อบักหอยนำแม่ค้าเดะ เห็นแม่ค้าขายบักหอยไว้ อยู่ทางพู้น ทางหน้า ถุงละ30 บาท ก็ว่าสิซื้อบักหอยไปไว้ท่ากินกับส้มตำล่ะ บักตรงอะ เห็นไว้แล้ว เล็งไว้แล้ว เพราะว่าย่างตลาดรอบหนึ่งแล้ว เสียงที่ปิดไว้นี่ก็บ่แม่นหยังเดะ บ่ให้เสียงออกมาก็เพราะว่ามันมีเพลงปนอยู่ มันละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่นก็สิ ถูกบล็อกอีกล่ะ ก็เลยปิดเสียงไว้ ก็เลยเอาเสียงเจ้าของใส่อย่างเดียว ก็เลยคัดเสียงเพลงออกเนาะ ก็บ่อยากให้ ละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิติดเหลืองติดแดงอีกล่ะ เดี๋ยวไปหาซื้อของกันต่อเลยครับ ซื้อของแล้วก็สิได้กลับ
อันนี้เปรี้ยวอ่ะพี่
เปรี้ยวพี่เจ้า
เอาเปรี้ยว เอาเปรี้ยวสองอัน สามอันนะ เอาเปรี้ยวสอง เอาเปรี้ยวอันหนึ่งดีกว่า เอาบะเปรี้ยว สองอัน เท่าไหร่อ่ะพี่30ครับขอบคุณครับ เริ่มหนักละ อันนี้เอามากินกับไส้กรอกอยู่พี่ <laughs> เปล่า <laughs> ผมแค่ถามมาได้ ขอบคุณครับ ซื้ออันอย่างดี ถ้าได้ปลาขนาดเลยอะ แต่จะเอาไปยังไงอะ หอย
หอยบ่เจ้า
หอยฮะพี่ขอขายหอยถุงตะไดอ่ะ
30
เอาถุงหนึ่งพี่
เจ้า
30อันนี้ลวกเลยก่อน
ลวกแล้วค่ะ
ลวกก้นแกหน้าลวกเรียบร้อยค่ะ
อันนี้พร้อมกินเลยเนาะ
เจ้า
อ๋อโอเค
ถ้าจะจิ้มลวกอันลวกจิ้มก็จิ้มกินได้เลยแต่ถ้าจะไปแกงก็ใส่หม้อได้เลยค่ะ
อ๋อ
ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย
ผมจะเอาไปกินกับส้มตำ
อ๋อได้ค่ะ
อ่า
เอาไปถ้าพี่อยากไอ้นี่ก็เพื่อความสบายใจเอาไปอุ่นอีกหน่อยนึงแล้วก็แกะได้เลย
อ๋อ
เพราะว่าทำเรียบร้อย
หมายถึงว่าลวกน้ำร้อนในเห็นรอบอีกอะน้ำอุ่นๆน่ะมันต้องร้อนน่ะ
ครับ
เพราะว่าน้องลวกน้องใส่ขมิ้นตะไคร้
ครับครับ
ใบมะกรูดข่าเรียบร้อยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เครื่องต้มยำครบ
อ๋อ ครับขอบคุณครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่ผมจะกลับขอแวะชิมเครปร้าน Thank you Crepe สักหน่อย เห็นเขาบอกว่าอร่อย แต่ก็อร่อยจริงๆครับ แป้งกรอบหอมอร่อยมาก ใครสนใจอยากชิม เชิญติดต่อที่แม่ค้าคนสวยได้ที่กาดนัดวัดตำหนักทุกวันอังคาร บ่าย 3 โมงเย็นไปจนถึง 18 นาฬิกาเลยครับผมติดต่อได้ทุกๆวันอังคารนะครับ
ฝากร้าน
อ๋อ
ฝากร้านขายที่ไหนมั่ง
ร้าน
ขายที่ไหนมั่งกาดนัดอ่ะ
ขาย กระนัดวันจันทร์ที่ตองกายนะครับวันอังคารที่วัดตำหนัก
อ่า
หน้าขนส่งแม่เฮีย
แล้ว
วันศุกร์ก็กลับไปที่ตองไกล แล้ววันเสาร์ไปที่ปงน้อย
ตองกายนี่จันทร์กับศุกร์
ใช่ตองไกลมีอยู่2
อ๋อ
วันนะครับ
อันนี้วันอังคารวัดตำหนักนี่วันอังคาร
ใช่เพื่อนคนไหน
สามที่ไงเหรอ สองที่นี่เหรอ
สามที่
สามที่
แต่4 วันคือเราอยู่วันจันทร์
อ๋อ อ๋อ